ด้วยนะ
เปิดเร่งนะติ๊ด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 แหม
มาดีครับมาดีครับนะ ตัดลงมาแล้วฮะนะผู้ชมระวังด้วยนะฮะตรงนั้นนะครับ อย่าเผลอนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะนี่
จุ่มมาครับโค้งนี้เป็นโค้งยาวครับ ต้องเดินคันเร่งเร็วๆนะโค้งนี้
แล้วก็มาหักโค้งขวานะครับ
แต่มันจะช้าถ้าทุกคนแก้โค้งนี้ได้นะผมบอกเลยว่าเวลาจะดีมาก
โอ้เพราะว่าตรงนี้โค้งนี้แบบลึกมากนะ
อ่ามันจุ่มไงโค้งมันจุ่ม
โอ้ย
มาดีครับ
ผ่านรอบแรกไปเรียบร้อยครับ กับเวลา
ศูนย์จุดสี่แปดเจ็ดห้าครับแหม
ดีครับเวลาดีครับ
ไปยืนที่หนึ่งตอนนี้ครับ
นะ รอบแรกนะฮะนะเป็นที่หนึ่งของในรุ่นนะฮะนะขับเบอร์สี่สิบหกนะฮะ
คนดูก็งงครับว่าเขาวิ่งอะไรคันเดียวคือวันนี้มันเป็นรอบ qualify เพื่อจะไปจับเกียร์สตาร์ทพรุ่งนี้คือ
ใช่
คือเขาเรียกว่าตำแหน่งออกตัว
ใช่ครับนะ
ไปยืนที่หนึ่งเนี่ยตำแหน่งออกตัวก็จะอยู่หัว
นะ
โอ้รอบนี้ไม่ดีแน่นอนครับน่าจะช้ากว่าเก่าเพราะเปิดคันเร่งมาเยอะ
บานออกไปนิดนึงนะฮะ ผ่านตรงปันมาปุ๊บไปเรียบร้อยครับ นะ
ศูนย์สี่แปดแปดแปดครับ อันต่อไปครับเป็นหมาย